ถ้าพูดถึงการทุจริตเพื่อสอบเข้าศึกษาในสถานศึกษาต้องยอมรับนะครับว่ามีกันมาหลายยุคหลายสมัยและหลากหลายรูปแบบ แต่ปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยทำให้มีการประยุกต์ใช้ในการทุจริตได้ง่ายขึ้น อย่างเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นนะครับและได้รับความสนใจที่ตกเป็นข่าวเกรียวกราว นั่นคือการทุจริตการสอบเข้าศึกษาต่อในคณะแพทยศาสตร์ ทันตแพทยศาสตร์และเภสัชศาสตร์ของมหาวิทยาลัยรังสิต เหตุการณ์นี้จากแนวทางการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่อนข้างจะมั่นใจนะครับว่ามีการทำงานร่วมกันเป็นขบวนการใหญ่ แต่วิธีการของคนโกงเหล่านี้เป็นอย่างไร ติดตามได้ในกลโกงสอบครับ
ช่วงเดือนพฤษภาคมและตุลาคมของทุกปี เป็นประจำที่มหาวิทยาลัยรังสิตจะคราคล่ำไปด้วยนักเรียนมากกว่า 3,000 คน ที่มาร่วมสอบแข่งขันเข้าวิทยาลัยแพทยศาสตร์ คณะทันตแพทยศาสตร์ และเภสัชศาสตร์ ทุกอย่างดูเหมือนจะราบรื่น กระทั่ง บรรยากาศการสอบภายในอาคาร 11 มหาวิทยาลัยรังสิตเคร่งเครียดตั้งแต่เช้าไปจนถึงช่วงบ่าย โดยเฉพาะการสอบช่วงวิชาคำนวณที่ดูจะเคร่งเครียดเป็นพิเศษ จนเมื่อผู้คุมสอบพบพิรุธบางอย่างระหว่างการสอบ
จ้องมองไปที่ตรงนาฬิกานะครับ ซึ่งก็พออาจารย์เห็นปุ๊บอาจารย์ก็เข้าไปขอดูนะครับ ก็คือแล้วพอหยิบมาดูปุ๊บเนี่ยเปิดข้อความก็พบว่ามีการส่งข้อความเข้ามาแล้วนะครับ เป็นเฉลยของวิชาที่กำลังสอบอยู่ ตอนบ่ายก็จับได้อีก2เนี่ยเช้าจับได้1แล้วบ่ายจับได้อีก2นะครับ เป็นลักษณะก็คือเป็นนาฬิกาเหมือนกันแล้วมองเหมือนกัน แล้วก็หลังจากที่เราแกะข้อมูลดูเนี่ยมันเป็นส่ง SMS มาทั้ง3คนเนี่ยถูกส่งมาจากเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน
สมาร์ทวอชหรือนาฬิกาอัจฉริยะ เป็นเครื่องมือรับคำตอบจากนอกห้องสอบ ที่ผู้ทุจริตทั้ง 3 คนรับว่า พวกเขายอมจ่ายเงินมัดจำค่าคำตอบให้ติวเตอร์คนละ 50,000 บาท เป็นเครื่องรับประกันว่า พวกเขาจะสอบติดแพทย์
มีการส่งคำตอบเข้ามาได้ คำถามคือข้อสอบมาจากไหน
การสอบวันที่ 2 ดำเนินไปเพื่อพิสูจน์ว่าคำตอบจากสมาร์ทวอชได้มาอย่างไร มาจากที่ไหน ใครเป็นผู้ส่งคำตอบ และเป็นไปตามคาด เมื่อผู้คุมสอบพบพิรุธระหว่างการสอบอีกครั้ง วิชาวิทยาศาสตร์ที่ให้เวลาสอบนานที่สุด 3 ชั่วโมง แต่ผู้สอบรายนี้ใช้เวลาเพียง 45 นาที ตามกำหนดเวลาขั้นต่ำการเข้าสอบ ซึ่งเป็นเรื่องผิดวิสัยของผู้สอบทั่วไป ที่มาของคำตอบถูกเปิดโปง เมื่อผู้คุมสอบพบว่าแว่นตาของผู้สอบถูกซ่อนกล้องเอาไว้ หรือที่เรียกว่าแว่นแอบถ่าย ทุกคำถามจะถูกนำส่งให้ติวเตอร์เพื่อเฉลยทุกคำตอบ
แว่นตามันจะมีความหนาผิดปกติ แล้วก็ตัวเด็กนักเรียนเองเนี่ย พอสอบไป 45 นาทีแล้วลุกเลย อันนี้ยิ่งผิดสังเกตใหญ่ เพราะว่าวิชาคำนวณเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเขาให้สอบ 3 ชั่วโมง ในวันแรกเราก็เลยคิดว่าสรุปว่าน่าจะเป็นกวดวิชาแห่งเดียว ในวันแรก เพราะว่าทั้ง 3 คนถูกส่งได้รับ SMS เนี่ยมาจากเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน ก็น่าจะเป็นแหล่งเดียว วันที่2เนี่ยที่เราจับได้ก็คือจับตัวคนที่เข้ามาใส่แว่นเข้ามาที่จะมาถ่ายวิดีโอใช่ไหมครับ นี่เป็นชายหมดเลย เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัย รัฐบาลแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ทั้ง 3 คนมาจากคณะเดียวกัน แล้วก็ รู้จักกัน ก็ให้การสารภาพว่ารับจ้างจาก สถาบันกวดวิชาอีกแห่งหนึ่ง
การสอบเข้าวิทยาลัยแพทยศาสตร์ ทันตแพทยศาสตร์ และเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต วันที่ 7 และ 8 พฤษภาคม 2559 พบผู้กระทำความผิดทั้งหมด 8 คน โดย 3 คนเป็นผู้ทุจริตสอบ ผู้รับจ้างนำข้อสอบออกอีก 3 คน และเด็กเดินข้อสอบอีก 2 คน ทันทีที่พบทุจริตสอบ อธิบดีมหาวิทยาลัยรังสิตสั่งออกประกาศยกเลิกการสอบในคราวนั้น พร้อมสั่งแจ้งความดำเนินคดี เหตุเพราะเชื่อว่าทุจริตกันเป็นขบวนการใหญ่
ในฐานที่ทุจริต ข้อสอบ แล้วก็ทำ เป็นกระบวนการที่เราจับได้ อันนี้ไม่ใช่เป็นการสอบแทนนะ ตัวสอบจริงๆ แต่ว่า ใส่นาฬิกาเพื่อรอเอาคำตอบจากข้างนอก เราก็คิดว่าอันนี้มันเป็นการสอบที่ ไม่ยุติธรรมแล้วไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม แล้วเราคิดว่า ถ้าเผื่อมีใครลงทุนทำอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่3คนนะแต่เราจับไม่ได้ น่าจะมีมากกว่านี้ เมื่อมีมากกว่านี้เราก็คิดว่า เราปล่อยให้การสอบนี้ ออกไปไม่ได้ มันไม่ยุติธรรม
ป้ายประกาศหากสอบไม่ติดยินดีคืนเงิน ถูกนำมาติดให้เห็นโจ่งแจ้งรอบมหาวิทยาลัยรังสิตทันทีหลังการประกาศเปิดสอบ แรงจูงใจคือการันตีว่าสอบติด 100% สนนราคาที่ 800,000 บาทต่อคน พร้อมอุปกรณ์การสอบ
การโฆษณาเฉพาะกิจมากเลย นะครับโฆษณาแล้ว คิดดูว่าการติวเนี่ยแทนที่จะติวทั่วๆไปใช่ไหมติวฟิสิกส์ติวอะไรก็ว่าไปนี่แบบติวเฉพาะเลยว่าจะเข้าแพทย์ผมจะเข้าทันตแพทย์ที่รังสิตจะเข้าเภสัชที่รังสิต นะครับแล้วการันตีผล 100% นะครับอันนี้คือเหตุที่ทำไมเขาจึงสามารถดึงเด็กเข้าไปสนใจเพราะเด็กเห็นป้ายเนี่ยเด็กก็สนใจอะไรการันตี 100%
เมื่อแกะรอยกลโกงสอบพบว่ากลุ่มบุคคลที่เรียกตัวเองว่าติวเตอร์ได้ว่าจ้างนักศึกษาจากภายนอก 3 คนทำการสมัครสอบ แว่นแอบถ่ายเป็นเครื่องมือนำข้อสอบออกจากห้องส่งต่อให้กับเด็กเดินข้อสอบเพื่อให้ติวเตอร์ทำการเฉลย จากนั้นคำตอบถูกส่งผ่านสมาร์ทวอชให้กับผู้สอบที่วางเงินมัดจำ 50,000 บาท และจ่ายเพิ่มอีก 800,000 บาทในวันประกาศผล ตำรวจทยอยเรียกผู้ร่วมขบวนการโกงสอบเข้าให้ปากคำ รายนี้รับว่าเขาเป็นนักศึกษาระดับปริญญาตรีสถาบันศึกษาแห่งหนึ่งย่านพระนคร เขาอ้างไม่ได้รับจ้างจากสถาบันกวดวิชา แต่เขาใช้กล้องแว่นตาแอบถ่ายเข้าสอบเพื่อนำข้อมูลไปขายต่อให้กับติวเตอร์
ทางตัวผมอะพี่คือผมอะแค่มีเสนอแนวข้อสอบให้กับทางเขาเฉยๆครับอย่างอื่นผมไม่รู้เรื่องเลยครับมาเป็นแนวมีแนวข้อสอบมาให้อย่างเงี้ยคือเสนอขายทั้งพี่เขาพี่เขาสนใจไหมก็เป็นแค่ประมาณหลักหมื่นนะครับครับผม แค่เสนอแนวข้อสอบถ่ายไปเสนอนายเขาว่ามีข้อสอบนะพี่สนใจไหมถ้าสนใจก็โอเคเราตกลงกันกังวลพี่กังวลว่าจะโดนจับได้ไหมถ้าเกิดโดนจับได้แล้วกังวลว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไหมทำนองเนี้ยครับผม
คือกลุ่มที่รับจ้างมาถ่ายวิดีโอใช่ไหมครับกลุ่มนี้ซึ่งเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยรัฐ ผมคิดว่าทาง อธิการบดีก็คงจะมีบทลงโทษของเขาเอง ก็แล้วแต่เขาอีกเพราะว่าไม่เกี่ยวกับเราเราไปยุ่งอะไรเขาไม่ได้
เขายอมรับไม่กังวลหากถูกจับได้ เพราะหน้าข้อสอบระบุชัดเจน หากทุจริตการสอบ บทลงโทษมีเพียงตัดสินการสอบเท่านั้น
ก็มาพร้อมกันนี่แหละครับชวนเพื่อนมาแล้วก็เข้าไปทีเดียวพร้อมกันนะครับผม
ครับขยายความไหมพี่
ก็คือมันจะเขียนอยู่แล้วพี่ว่าหน้ากระดาษอะถ้าเกิดทุจริตสอบอย่างเงี้ยก็คือจะหมดสิทธิ์สอบไปเลยครับ ก็คือผมก็เลยแบบไม่ค่อยซีเรียสอะไรตรงนั้นมาก
ครับ
ก็ไม่คิดว่าถ้าเกิดโดนจับได้แล้วมันจะแบบโดนอะไรอย่างเงี้ยครับผมเป็นเรื่องขนาดนี้
ผิดไปจากที่เขาคาดการณ์เมื่อตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาชายรายนี้ ฐานนำพาเอกสารผู้อื่นไปเสียโดยไม่ได้รับอนุญาต ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 188 พร้อมถูกดำเนินคดีทางแพ่งจนถึงที่สุด
หลังจากที่ทางพนักงานสอบสวนของปากคลองรังสิตกับทาง สถานีของปากคลองรังสิตเนี่ย รวบรวมพยานหลักฐานนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ย ก็มีพยานหลักฐาน บางส่วน ที่สามารถที่จะ มีความผิดทางอาญาก็ได้ออกหมายเรียกผู้ต้องหา ให้ผู้ต้องหามาพบ กระบวนการจริงๆแล้ว ยังมีอีกเยอะพอสมควรแต่ตอนนี้ถ้าเราพูดไปในนี้เนี่ย มันก็จะไปเกี่ยวข้องกับ ในสำนวนการสอบสวน อีกหลายคนที่เกี่ยวข้องยังไม่มาพบ
ผู้เชี่ยวชาญระบุว่ากลโกงสอบในยุคสมัยนี้ไม่ใช่เรื่องยากเกินคาดหมาย เมื่อเทคโนโลยีถูกนำมาประยุกต์เพื่อการทุจริต และที่นิยมที่สุด
ก็คุณบอกไงบอกว่า
ก็คืออุปกรณ์ระบบสั่นขนาดเล็กที่รับสัญญาณผ่านรีโมทที่ซ่อนไว้ตามร่างกาย
แล้วก็คุยกับญาติพี่น้องเล่นไลน์เวลา
แม้แต่เครื่องสแกนก็ตรวจไม่พบ
ในเมื่อเราไม่อนุญาตให้เอาสมาร์ทวอทช์พวกนี้เข้าไป อันนี้ต้องห้ามเลย ไม่อนุญาตวอทช์เข้าไป มันก็ต้องมีอุปกรณ์ รับสัญญาณ ก็คือพวกอีโมทพวกนี้ นะฮะ ซุกเข้าไป ในตัว แล้วก็พอถึงเวลาช่วงที่ กำหนดก็จะส่งสัญญาณเข้าไป มีใช้มานานแล้วฮะ หลายปีแล้วฮะ หลายการสอบแล้ว นะฮะเนี่ยฮะส่งเข้าไป พอส่งเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็สั่ง ว่าข้อ1ขอไข่ ข้อ2ขอควาย ข้อ3ขอไข่ ก็นั่งไล่มันพวกนี้เนี่ย มันสามารถทำผ่าน walk through ได้ ที่เรามีบอกว่าเราจะมีเครื่องตรวจโลหะทำอะไรพวกนี้มันผ่านได้หมดเพราะว่าเอาไปพอกซิลิโคนหรือทำอะไรพวกนี้ให้สัญญาณมันแม่เหล็กมันเหล็กมันไม่สะท้อนเนี่ยมันก็สามารถที่จะเอาซ่อนเข้าไปวิธีป้องกันวิธีสุดท้ายก็คือ เราต้องป้องกันยังไงก็ได้ไม่ให้มันส่งสัญญาณเข้าไปในห้องสอบได้ ก็คือเราก็ต้องใช้เครื่องตัดสัญญาณเปิดเครื่องตัดสัญญาณปุ๊บเนี่ย พวกโจรพวกมิจฉาชีพก็ส่งสัญญาณคำตอบเข้าไปในห้องไม่ได้ มันก็โกงไม่ได้สอบเข้าหน่วยราชการหลายๆแห่งที่บอกว่าเอ้ยทำไมศูนย์สอบวันนี้มีคนโกงได้เป็นร้อยเลย100เต็มหรือ99ก็ใช้วิธีนี้
ภาพเก่าย้อนกลับมาอีกครั้งเมื่อนักเรียนกว่า 3,000 คน มารวมตัวเพื่อสอบแข่งขันเข้าวิทยาลัยแพทยศาสตร์ คณะทันตแพทยศาสตร์ และเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต แต่สิ่งที่ต่างไปจากเดิมคือ เครื่องมือที่ช่วยตรวจหาอุปกรณ์ทางเทคนิคที่อาจถูกซุกซ่อน กระทั่งมาตรการตรวจผู้เข้าสอบที่ต้องคุมเข้มมากขึ้น ได้ถูกนำมาใช้เพื่อป้องกันการทุจริตสอบในรอบใหม่ และเหนืออื่นใด คือนักเรียนผู้ทุจริตสอบ พวกเขาหมดโอกาสที่จะเป็นแพทย์ ทันตแพทย์ กระทั่งเภสัชกร จากเหตุที่พวกเขาตัดสินใจโกงสอบ เพื่อเข้ามหาวิทยาลัยรังสิต
การทุจริตการสอบในครั้งนี้จะเป็นบทเรียนสำคัญนะครับที่ทำให้ทางสถาบันการศึกษาต้องมีมาตรการคุมเข้มมากขึ้นกว่านี้ ที่สำคัญคือมีคำเตือนออกมาจากนายแพทย์อาวุธศรีสุกรีเลขาธิการกลุ่มสถาบันแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทยนะครับที่ระบุว่าคนที่จะเข้ามาเป็นแพทย์ได้นั้นไม่ใช่คนเก่งหรือคนฉลาดแต่เพียงอย่างเดียวแต่ต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมและมีความซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพด้วย นี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งคำเตือนนะครับที่สะท้อนให้บุคคลเหล่านี้หวนคิดได้บ้างว่าไม่ควรจะทำการทุจริตแบบนี้ครับ ช่วงนี้เราไปพักกันก่อนสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามคดีสังหารนักอนุรักษ์ในพื้นที่ป่าทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรกันบ้าง เขาถูกยิงเสียชีวิตไปเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมาในขณะที่การสืบสวนสอบสวนนั้นยังไร้ร่องรอยของคนร้าย พักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
นักอนุรักษ์ผืนป่าทุ่งตะโกร้องให้ตรวจสอบกลุ่มอิทธิพลบุกรุกป่าชนวนให้ถูกยิงดับคาสวนป่าทุ่งตะโก